สวัสดีค่ะ มาพบกับอาร์ตี้ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโออาอยู่ในตอนนี้ เดี๋ยววันนี้อาจะพามาดูตัว Ford Ranger XLT นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคารถจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถเป็นสีเทาดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้าง เริ่มจากตัวทางด้านหน้าเลยนะคะ ทางด้านหน้าตัวนี้อาใส่เป็นตัวกระจังหน้า FORD FORD เป็นตัวสีดำด้านนะคะ ตัดสีขาวค่ะ พร้อมกับตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Ranger นะคะ ตัวนี้เป็นสีเงินนะคะ ที่อาติดให้ลูกค้าไปค่ะ อ่า ทางด้านบนนะคะ ตัวนี้เป็นสกู๊ปหน้าสีทูโทนนะคะ อาทำสีเทาดำสีเดียวกับตัวรถตัดสีดำด้านนะคะ เป็นสกู๊ปหน้าแบบสูงนะคะ ตัวสกู๊ปหน้าอามีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ถ้าลูกค้าไม่อยากได้แบบนี้ อยากได้เป็นสกู๊ปหน้าตัวแรกที่เต็มฝากระโปรง หรือว่าสกู๊ปหน้าที่เป็นตัวเตี้ยหน่อยอาก็จัดให้ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูทางด้านข้างค่ะ ตัวนี้อาใส่เป็นตัวชุดครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าไปนะคะ ซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้มีขนาด หก นิ้วนะคะ มีหมุดนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ แม็กนะคะ แม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ พร้อมยางแม็กซีดนะคะ อันนี้เป็นชุดแต่งที่ลูกค้าอยากได้นะคะ ต้องการเป็น อ่า เป็นแม็กขอบ สิบแปด ก็จัดให้นะคะ มาดูทางด้านบนกันค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบแก้มโลโก้นะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบกระจกมองข้างนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ ชุดครอบพวกนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นสีดำด้าน สีกาไฟ หรือว่าสีดำเงานะคะ อาจัดให้ได้หมดเลยค่ะ ขนาดฟิล์มนะคะ บานหน้าคันนี้จะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รอบคันจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขนาดฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหนอาจัดให้ได้หมดเลยค่ะ ดูทางด้านบนนะคะ ตัวนี้เป็นชุดราวหลังคานะคะ ที่เป็นสีดำด้านตัดสีเงินนะคะ หรือลูกค้าไม่อยากได้สีนี้ อยากได้เป็นสีดำล้วนนะก็จัดให้ได้นะคะ อ่า แล้วก็จะมีตัวเบ้ามือจับครอบมือจับนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ อ่า เดี๋ยวมาดูลายสติกเกอร์กันนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายสติกเกอร์ได้นะคะ ถ้าไม่อยากได้ลายนี้ก็มีลายให้เลือกนะคะ หรือถ้าลูกค้าอยากได้เป็นลายส่วนตัวลายของตัวเองก็สามารถส่งลายมาให้อาได้นะคะ อาจะส่งให้เจ้าหน้าที่เขาตัดให้ค่ะ มาดูทางด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวชุดครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ ชุด roll bar ทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้อาใส่เป็นชุด roll bar ของ Wildtrak ให้กับลูกค้าไปนะคะ หรือถ้าลูกค้าไม่อยากได้เป็นชุด roll bar Wildtrak อยากได้เป็นชุด roll bar เหล็กก็จัดให้ได้นะคะ สามารถระบุมาได้เลยนะคะ ว่าอยากได้แบบไหนอยากแต่งแบบไหนอาจัดให้ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็จะใส่ตัวครอบไฟท้ายนะคะ ที่เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าไปค่ะ มาดูทางด้านหลังกันนะคะ ทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้อาติดสติกเกอร์คำว่า Ranger ให้กับลูกค้าไปนะคะ พร้อมกับตัวเบ้ามือจับครอบมือจับนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ กันชนหลังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เป็นกันชนเดิมของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เลยนะคะ ที่มีเซ็นเซอร์หลังให้ สี่ จุดค่ะ เดี๋ยวอาจะพาไปดูตัวภายในรถนะคะ นี่ภายในรถนะคะอาเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงให้กับลูกค้าไปนะคะ อ่าสีด้ายลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นด้ายแดง ด้ายขาว ด้ายดำ หรือด้ายน้ำเงินนะคะ อันนี้ลูกค้า request มาว่าอยากได้เป็นเบาะหนังสีดำด้ายแดงนะคะ ก็จัดให้ค่ะ ติดเพิ่มเติมให้ไปก็จะเป็นตัวผ้ายางกระดุมเข้ารูปนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหน้าฝั่งคนขับกันนะคะ อ่า อันนี้คือตัวภายในรถของรุ่น Ford Ranger XLT ของเรานะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ กุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะคะ จะมีให้ทั้งสองดอกนะคะ ในรุ่น Ford Ranger XLT ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ อยู่ที่ สองจุดสอง ลิตรนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดเบาะหนังที่อาแถมให้กับลูกค้าไปนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นการใช้เงินดาวน์กับอาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง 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 เก้า สอง สี่ สี่ ค่ะ หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่จะโทรก็สามารถยิงบาร์โค้ดไลน์อาได้นะคะ ตรงหน้าจอฝั่งทางด้านซ้าย ตัวนี้เป็น คิว อาร์ code ไลน์ส่วนตัวของอาค่ะ สามารถแอดมาสอบถามข้อมูลรายละเอียดโปรโมชั่นการใช้เงินดาวน์กับอาได้เลยนะคะ อ่าในรุ่น Ford Ranger XLT ของเราตัวนี้นะคะ ชุดแต่งฟรีนะคะ รอบคันค่ะ มีส่วนลดช่วยดาวให้ หนึ่งแสน บาทนะคะ ส่วนลดช่วยดาว หนึ่งแสน บาทนี้อาไม่บวกในราคารถนะคะ ราคารถอยู่มายังไงก็มาอย่างนั้นเลยค่ะ ตัวนี้เกียร์ออโต้ก็ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดาวขั้นต่ำที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินออกรถน้อยมากค่ะ ยังไงก็ทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับอาได้เลยนะคะ วันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิว Ford Ranger XLT ของอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้อาด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ